ฮะพยับยังปักศรีเลขาธิการสมัชชา พลังเขียวสร้างชาตินิตยสารสัตว์บกและเว็บไซต์พลังเกษตร ดอท คอม ครับ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้ สมัชชาพลังเขียวสร้างชาติ ได้รับการ อนุเคราะห์ ตัดสินใจ ของ ประธาน คณะ กรรมการขับเคลื่อน ยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับ ดอกเตอร์วิชิตปลั่งศรีสกุล ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อน ว่าตัดสินใจ นะฮะเข้ามาเป็นประธาน และก็ปาฐกถาพิเศษ ในงานสัมมนาเชิงยุทธศาสตร์ ที่ สมัชชาพลังเขียวสร้างชาติจัดขึ้น เรื่อง อุตสาหกรรม ปศุสัตว์ปลอดสารคาร์บอนต่ำหรืออุตสาหกรรมปศุสัตว์สีเขียวของประเทศไทย ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด ณ โรงแรมมารวยการ์เด้น ซึ่งการจัดงานสัมมนาเชิงยุทธศาสตร์ครั้งนี้ ทาง สมัชชาได้รับความร่วมมือ จาก อุตสาหกรรมปศุสัตว์ ในเรื่องของอุตสาหกรรมไก่เนื้อ อุตสาหกรรมไก่ไข่ อุตสาหกรรมโคนม และอุตสาหกรรมสุกรครับ นะฮะที่เสนอเข้ามาแล้วมีห้าอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้นะ แต่ดูเหมือนว่าอุตสาหกรรมไก่เนื้อ จะเป็นอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในงานสัมมนา สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับ ถามว่าทำไม จะต้องจัดสัมมนาเรื่องปศุสัตว์ปลอดสารสีเขียวครั้งแรกในประเทศไทย เหตุผลก็คือว่าขณะนี้โลก โดยเฉพาะ อี ยู นั้นเริ่มบีบเข้ามาแล้วครับว่าต่อไปนี้ ธุรกิจปศุสัตว์นั้น จะต้องปล่อยก๊าซเรือนกระจกไปสู่ชั้นบรรยากาศให้น้อยที่สุดครับ นี่นะฮะก๊าซเรือนกระจกก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ และก็มีเทนอะไรเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยครับ ตลอดห่วงโซ่อุตสาหกรรมปศุสัตว์นะครับ ดังนั้นเมื่อโลก ต้องการอย่างนี้ และรัฐบาลไทยก็ได้ไปลงนามไว้เรื่องความเป็นกลางทางคาร์บอน และก็คาร์บอนเป็นศูนย์นั้นได้ลงนามไว้เรียบร้อยแล้วเป็นพันธสัญญา ที่มี timing ชัดเจนครับ ดังนั้นในภาค เอกชนกับรัฐ จึงจำเป็นจะต้องผนึกกำลังกันครับเพื่อพัฒนา นะฮะไปสู่คาร์บอนต่ำด้วยอาศัยกลไก innovation หรือนวัตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้โดยเฉพาะนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากมันสมองคนไทย ซึ่งมีหลายคนวันนี้หลายองค์กรนะฮะที่เริ่มตอบรับมาแล้วว่ายินดีนะครับ ที่จะนำนวัตกรรมเหล่านั้นที่เอาไปใช้แล้วเนี่ยจับต้องได้เป็นรูปธรรมในเชิงธุรกิจมาร่วม โชว์ในงานด้วย รวมทั้งวิศวกรต่างๆที่ พร้อมด้วยทักษะ พร้อมด้วย knowledge ต่างๆก็จะนำมานำเสนอด้วย นี่แหละฮะอย่างนี้นะฮะก็ปรากฏว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทย ทีนี้ถามว่าทำไมคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์กระทรวงเกษตร ซึ่งชัดเจนมากเรื่องอย่างนี้นะฮะที่กระทรวงเกษตรเรามีคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ และปรากฏว่าดรวิชิตนะฮะสุร ปลังศรีสกุล นะฮะได้รับการแต่งตั้งจากท่านธรรมนัสร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้มานั่งเป็นประธาน คณะกรรมาธิการครับซึ่งได้รับการแต่งตั้ง อาศัยมาตรา สิบเอ็ด แห่งพระพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดินฉบับ ห้า ทับ สองห้าสี่ห้า แต่งตั้งนะครับเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ให้เป็นคณะกรรมการขับเคลื่อนคำสั่งที่ สามสิบสองทับหกเจ็ด ครับนี่แหละฮะเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะฮะนายวิชิตปลั่งศรีสกุลเป็นประธาน นายธนสารธรรมธรรมสอนคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นรองประธาน และเม คณะกรรมการที่ประการแต่งตั้งจากระดับกระทรวงระดับกรมต่างๆรวมอีกสามสิบห้าท่านมาเป็นคณะกรรมการช่วยกันขับเคลื่อน แม้กระทั่งผู้อำนวยการองค์การรัฐวิสาหกิจอย่างเช่นอสคหรืออตกก็ถูกแต่งตั้งให้เป็นกรรมการด้วยนะครับที่ถามว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้ มีอำนาจหน้าที่อะไรบ้างก็คือศึกษาวิเคราะห์ นะฮะนำเสนอยุทธศาสตร์ นะการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เกษตรนั่นแหละฮะต่อรัฐมนตรี แล้วก็ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ให้บรรลุเป้าหมายครับ ขับเคลื่อนนะฮะเพื่อให้เกิดการแก้กฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่มันล้าสมัยหรือไม่ทันต่างๆนั้นให้มันรวดเร็วขึ้นนี่แหละฮะแล้วก็แต่งตั้งคณะอนุกรรมาธิการต่างๆคณะทำงานนั่นเองนะครับแล้วก็รายงานนี่หลักๆมีอำนาจหน้าที่อย่างนี้แหละครับ ดังนั้นอำนาจหน้าที่ก็สอดรับกับภารกิจสอดรับกับ mission โดยตรงแล้ว ดังนั้นวันนี้ท่านรัฐมนตรีธรรมนัส ได้แต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนมาถือว่าถูกต้องกับยุคสมัยครับ ดังนั้นการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เกษตรเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะครั้งนี้ครับดังนั้นกรรมาธิดังนั้นสมัชชาพลังเขียวสร้างชาติเราเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับและเราเห็นว่าปศุสัตว์นั้นปลอดสารปศุสัตว์คาร์บอนต่ำเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเมื่อโลกต้องการอย่างนี้เราต้องสนองให้ได้ อย่างนี้นะฮะดังนั้นคำว่า ปศุสัตว์สีเขียวนั้นหมายความว่า ต่อไปนี้ เราจะต้องทำให้ อุตสาหกรรมปศุสัตว์นั้น นะฮะโปร่งใส นะตามหลัก Animal Welfare ด้วย นะฮะตรงนี้ครับตลอดห่วงโซ่เลยไม่ว่าจะเป็นอาหารสัตว์เอ่ยพันธุ์สัตว์เอ่ย รูปแบบการเลี้ยงเอ่ยโรงเรือนเอ่ยแม้ทั้งไก่ cage free นะฮะไก่ไร้กรงกลับอย่างนี้ก็รวมอยู่ในคำว่า Green นะฮะ Green Livestock นี่แหละครับตรงนี้แหละฮะ ดังนั้นแม้กระทั่งโรงฆ่าเองนะฮะก็จะต้องให้ถูกต้องนะฮะใช้พลังงานสะอาดแล้วนี่เป็นต้นครับดังนั้น นวัตกรรมต่างๆภายใต้มาตรฐานไทยมาตรฐานสากล นะฮะจำเป็นต้องเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมปศุสัตว์สีเขียวแล้วครับ อย่างไรก็ดีนะงานนี้เป็นงานครั้งแรกแน่นอนแหละฮะทางสมัชชาต้องเชิญนะฮะผู้ที่อยู่ในวงการทั้งหมดครับมาร่วมกันให้ข้อมูลซึ่งคณะ กรรมาธิการชุดนี้กรรมการชุดนี้ก็จะอยู่ตลอดงานนะครับ เพื่อรับฟังเพื่อสวอตอันไหนจุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคของประเทศไทยเราที่จะเดินทางที่จะชูธงเรื่องอุตสาหกรรมปศุสัตว์สีเขียวนั้นมันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้นะฮะหนึ่งในอุตสาหกรรมปศุสัตว์สีเขียวนั้นซึ่งบริษัทนะฮะที่เขามาฐานอยู่แล้วเขาก็เดินหน้าชูธงไปบางเรื่องแล้วอย่างเช่น ซี พี เอฟ ชูธงเรื่องไก่ cage free ก็ทำไปแล้วมา สี่ห้า ปีครับก็ประสบความสำเร็จในเบื้องต้นอะไรตรงนี้เป็นต้นเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยเขาก็เริ่มนำร่องไปบ้างแล้วและอีกหลายบริษัทก็ทำด้วยอย่างนี้เพียงแต่ว่ายังไม่ได้มานั่งรวมกันยังไม่ได้เปิดเวทีนะฮะ brainstorm ขึ้นมาอย่างนี้แหละครับตรงนั้นแค่นี้เองฮะดังนั้นสมัชชาพลังเขียวสร้างชาติองค์กรภาคพลเมืองได้อาสาเข้ามาทำงานเรื่องอย่างนี้ในการจัดสัมมนาและได้รับเกียรติจากทางกระทรวงโดยดรวิชิตหลังศรีสกุลนั้นท่านตัดสินใจแล้วครับว่าโอเคเข้ามาร่วมงานสนับสนุนให้กำลังใจกับภาคอุตสาหกรรมภาคเอกชนโดยเฉพาะฟาร์มฟาร์มต่างๆนะครับวันนี้นะวันนี้เราก็รู้เลยว่าการอุตสาหกรรมปศุสัตว์เมืองไทยนั้นเราต้องต่อสู้กับหลายประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อวัวนมต่างๆ โอ้ยสุกรต่างๆเราต้องต่อสู้กับผู้แข่งหลายประเทศครับท่ามกลางตลาดโลกเองก็ยังไม่ค่อยนิ่งด้วยสงครามด้วยอะไรกันแล้วแต่ตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาร่วมกันเพื่อชูธงร่วมกับชูธงอันไหนที่เราเดินทางได้ต้องเดินทางอันไหนที่เป็นจุดอ่อนต้องแก้ไขเหล่านี้เป็นอันไหนที่โอกาสต้องรีบเสียบในทางอุตสาหกรรมตรงนี้แหละครับ ดังนั้นฮะวันนี้ฮะถือว่า ทางเราในฐานะองค์กรภาคพลเมืองจะเริ่มขยับแล้วครับตอนนี้ท่านใดที่สนใจจะเข้าร่วมงาน ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด แปด ห้า สาม โทรได้ตลอดเวลาครับงานฟรีตลอดนะฮะตรงนี้นะครับเข้าร่วมงานได้ฟรีนะฮะที่โรงแรมมารวยการ์เด้นวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองห้าหกเจ็ดนี้ขอเชิญทุกท่านขอบพระคุณครับ
พลังเกษตร thirty years of experience in agricultural media.